Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
แต่เศรษฐกิจนั้นต้องฉีดให้ได้
เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม นายแพทย์วสันต์ แก้ววี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุง เข้าพบนายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุง ณ ศาลาว่าการเมืองพัทยา นอกจากนี้ยังได้พูดคุยถึงความร่วมมือในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทั้งการตรวจเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงด้วยชุดตรวจ ATK การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับประชาชน ทั้งกลุ่มคนพิการ ผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ครบตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด ก่อนเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวในเดือนพฤศจิกายน 2564 อีกทั้งยังได้พูดคุยถึงแผนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอบางละมุง รองรับแผนเปิดภาคเรียนของกระทรวงศึกษาธิการในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 สำหรับนายแพทย์วสันต์ แก้ววี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงคนใหม่ เดิมดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลน่าน จังหวัดน่าน และมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ทั้งนี้สำหรับโรงพยาบาลบางละมุง เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ รับผิดชอบประชากรจำนวน 8,001 คนขึ้นไป และเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอบางละมุง ตั้งอยู่พื้นที่นาเกลือ หมู่ 5 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังตลาดใหม่นาเกลือ ปัจจุบันมีแพทย์ 91 คน พยาบาลวิชาชีพ 409 คน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้บริการประชาชนชาวอำเภอบางละมุง และพื้นที่ใกล้เคียง รวม 1,190 คน